สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเบิร์ด
สวัสดีครับ
สวัสดีอ่ะแนะนำตัวหน่อย
อืมชื่อเบิร์ดครับ
ชื่อเบิร์ดครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเส้นคลองน้ำไหลที่จะไปคลองลานนะครับก็พอดีมาเจอน้องเบิร์ดพอดีน้องเบิร์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่สู้ชีวิตเป็นคนสู้ชีวิต
ครับ
อีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับเป็นไอดอลให้กับหลายๆคนได้เลยน้องเบิร์ดวันนี้ขายอะไรอ่ะ
ขายไอติมตัดครับ
ไอศครีมตัดไอติมตัดไอติมโบราณนี่นี่ไอติมโบราณมีรสอะไรบ้างเบิร์ด
มีถั่วดำทุเรียนนมเย็นรสช่องใบเตย
โอเคนะครับขายทุกวันเนาะ
ทุกวันครับ
อ่าอ่าทบทวนวันนี้ไป
วันเสาร์วันจันทร์ไปของลาน
เสาร์จันทร์ไปคลองลาน
ครับวันอาทิตย์วัน อังคารไปมอมบุญ
อาทิตย์อังคารไปมอสมบูรณ์
วันพุธไปข้ามมะเขือเพชรนิยมสุขลาน
วันพุธ ท่ามะเขือเพชรนิยมสุขสำราญ
วันพฤหัสวิ่งของน้ำไหล
วันพฤหัสก็วนอยู่ในคลองน้ำไหลแต่จุดนี้เขาเรียกคลองน้ำไหล
ครับ ครับ
ก็คือวันหนึ่งนี่คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบหกสิบโลนะ
ไม่
ด้วยตัวนี้
ไม่น่าอยู่
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยไอศครีมเขาอยู่ในนี้เปิดเปิดให้หน่อยเปิดเปิดเปิดหน่อย เออนี่เห็นไหมครับเนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่วันหนึ่งรับมาเท่าไหร่เบิร์ด
สองร้อยแท่ง
สองร้อยแท่งท่านผู้ชมครับสองหมดไหม
หมดครับ
หมดโอ้โหเนี่ยก็เป็นคนสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งที่ ถือว่าน่าเอาเป็นตัวอย่างเลยหลายคนอาจจะดูคลิปนี้อยู่ก็เอาน้องเบิร์ตเนี่ยไปเป็นตัวอย่างได้นะน้องเบิร์ตเขาไม่ได้รอความช่วยเหลือจากใครนะ ก็คือต้องดูแลตัวเองก่อนเป็นเบื้องต้น
ใช่
อ่าขอบคุณน้องเบิร์ตมากครับวันนี้ครับขอบคุณครับเบิร์ตครับขอให้เฮงๆรวยๆขายดีขายดีเด้อ
ครับ
โอเคเดี๋ยววันหลังจะตามไป
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะตามไปเลย
ครับ
ตามกันไปเลยเนาะ
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
ขอบคุณครับเบิร์ตครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องเบิร์ตด้วยขอบคุณครับ โอเคครับแต่กินไอติมก่อนอร่อยมาก สวัสดีครับมาทำอะไรครับ
มาขายไอติมครับ
ขายไอศกรีม
ครับ
โอเคครับวันนี้จะมาขายแถวไหนครับ
วันนี้ไปโซนคลองลาน
คลองลาน
ปากคลองลานเมื่อ
อ๋อพอดีมาตรงนี้ก็เลยมาหาแวะหาลูกค้า
ใช่ลูกค้าเรียก
ลูกค้าเรียกโอเคครับไปเลยครับไปเลยครับ
ครับ อ้าวบาท
เอาไม้ห้าบาทเอามาสี่ไม้
เอาเท้าบาท
เออชาวบาทนะเอาเอาห้าไม้
ใส่ถูกวะเนี่ย นะ
เอาห้าไม้
เท้าห้า
เออ ห้าไม้จัดมาเลย ให้อาจารย์ด้วย
อ๋อ อันนี้อันนี้เขาเรียกเขาเรียกไอศกรีมอะไรครับเบิร์ต
ที่ โบราณ
อ๋อไอศกรีมโบราณ อ๋อน้องเบิร์ตขายทุกวันไหม
ขายทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดเนาะ
ครับ
ก็จะตะเวนขาย วันนี้ไปโซนไหนครับน้องเบิร์ตครับ
วันจันทร์วันเสาร์ไปกงลาน วันอาทิตย์วันอังคารไปมอบูล
อ่ะ วันอะไรอีก
วันอาทิตย์วันอังคารไปมอบูล วันพุธไปข้ามโมเขียปองปุปุกับลาน วันพฤหัสกองน้ำไหล
น้ำไหล
วันศุกร์ก้าทางบึงลม
ตรงไหนนะท่าช้างเมืองลม
ครับ
แล้วแล้วออกไปรับไอศกรีมกี่โมง
ออก หมอ เต็มที่ก็เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
แล้วกลับถึงบ้านกี่โมงครับ
แล้วแต่ใจ
แล้วแต่ใจ
ตี ตีห้าถึงหกโมง
อ๋ออันนี้เบิร์ตคิดหรือยังเนี่ยเบิร์ตคิดหรือยังเนี่ย
คิดยัง
คิดหรือยังคิดอันนี้ยัง
เท่าห้า
เออก็เช้าห้าโอเคคิดยัง
สาวห้า
ครับ
อ๋อ
คิดแล้ว เท่าห้าบาท
สาวห้าบาท
เอา
วันนี้ขายได้กี่ไม้แล้วเบิร์ต
วันนี้ขายได้ ได้หกไม้ละ
หกไม้แล้วโอ
ครับ
อ๋อ้เราไม้ที่หก
เราไม้ที่หกพอดีอันนี้ไม้ที่หกพอดี
ใช่
ก็เจอน้องเบิร์ตเจอน้องเบิร์ตตรงไหนก็อย่าลืมอุดหนุนน้องเบิร์ตนะครับน้องเบิร์ตอ่ะทวนวันนี้วันนี้วันวันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์เบิร์ตไปเส้นไหนครับ
ของลาน
คลองลาน
วันอาทิตย์ไปมาบุญ
แต่ตรงนี้มันคลองน้ำไหลนะเบิร์ต
ตอน
จากนี่ไปคลองลานกี่กิโล
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบโลครับนี่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ น้องเบิร์ตคนสู้ชีวิตของเรานะ ก็ดูดูอาการเอานะครับน้องเบิร์ตเนี่ยคนสู้ชีวิตเลย คือคือไปรับไอศกรีมที่ร้านเจ็ดโมงเช้า
ครับ
แล้วก็ตระเวนวันนี้เดินทางขายจากคลองน้ำไหลไปโซนคลองลาน
ใช่
คลองลานพัฒนาระยะทางประมาณยี่สิบกิโล
ครับ
ยี่สิบนี่รวมไปกลับหรือยัง
ยังครับ
เฉพาะไปยี่สิบ
ครับ
ก็คือในหนึ่งวันนี้เอาง่ายๆวันนี้วันเสาร์เนี่ยเบิร์ตจะต้องเดินทาง สี่สิบกิโลเป็นอย่างน้อย
ไม่น่าอยู่
ไม่น่าอยู่
ครับ
เลยใช่ไหม
เลยครับ
ไปถึงป่าคลองลานไหม
ไปครับ
โอ้โห
ไปถึงเขาน้ำอุ่นอ่ะ
เขาน้ำอุ่นเลย
ครับ
ขึ้นเขาไปโน่นน่ะนะ
ไม่ขึ้นไปวนไปวนลงป้อมตำรวจ
ไพสวรรค์
ใจจังหวัด
โอเคโอ้โห วันนี้นะครับก็ช่วยหนุนน้องนะครับช่วยหนุนน้องเขาหน่อยนะครับวันนี้สายคลองลานป่าคลองลานไพสวรรค์คือวันนี้ต่ำๆก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบโลอะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูเห็นไหมนี่ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยโอ้โหไม่ธรรมดาอ่าน้องเบิร์ต น้องเบิร์ตขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย
ขอบคุณครับถ้าใครมา คลองลานแล้วเจอไหนก็แวะ ทักได้เลยครับ
แท็กได้นะครับ
วิ่งทุกที่ ของลานมนตบูรณ์ ปาก กาช้างของน้ำไหลข้ามโมเขียเพชรนิยม เจอกันได้ครับปีใหม่ปีนี้
ขอบคุณน้องเบิร์ตมากครับ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเป็นไงเอา confirm ยืนยันให้หน่อยอร่อยไหม อร่อย อร่อยไหม อร่อยครับ นี่โอเคอ่าอ่าโอ้ กินแล้วทำงานนั่นแหละ โอเคนี่นี่คนจ่ายตังค์อยู่นี่ แวะครับ น้องเขาเจอ น้องเขาเจอลูกค้าเรียกตรงไหนเขาก็จะแวะครับ เห็นนะ ลูกค้าเรียกเขาก็ตามครับ น่า แวะไปละ ใครเรียกตรงไหนเขาก็แวะ นู่นครับ